สวัสดีครับ พบกับ Hitachi Realview คลิปรีวิวแบบเรียวๆจาก Hitachi ครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่น Hitachi Cyclonic Series หรือว่ารุ่น SE ครับ ซีรีส์นี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ ได้แก่รุ่น CV-SE 230V กำลังมอเตอร์ 2,300 วัตต์ มาในสี Orange Metallic ให้ความโดดเด่นและทรงพลังครับ และอีกหนึ่งรุ่นนะครับกับรุ่น CV-SE 22V กำลังมอเตอร์ 2,200 วัตต์ มาในสี Brilliant Red ให้ความสวยหรูและก็ดุดันครับ ทั้ง 2 รุ่นนะครับเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่มีกำลังมอเตอร์สูงและมีพลังดูดที่แรงครับ ฮิตาชิออกแบบตัวเครื่องเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งาน ด้วยด้ามจับแบบหูหิ้วบนตัวเครื่องขนาดใหญ่ ให้คุณสามารถหิ้วได้ถนัดมือ ป้องกันตัวเครื่องตกหล่น ยกถือตัวเครื่องได้ง่าย เคลื่อนย้ายก็ง่าย ให้ความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับฮิตาชิยังออกแบบปุ่มกดให้มีขนาดใหญ่ ให้คุณสามารถควบคุมการทำงานได้ง่าย และมีความทนทานครับ และเครื่องดูดฝุ่นฮิตาชินะครับรุ่น SE Series ให้คุณสามารถปรับระดับความแรงในการดูดฝุ่นได้นะครับเพียงแค่หมุนปุ่มตรงนี้ครับ และโหมดที่เบาที่สุดนะครับจะเป็นโหมดการทำงานเงียบ ซึ่งเสียงในการดูดฝุ่นนะครับจะลดเหลือเพียงแค่นี้ครับ เพิ่มความสะดวกและเบาแรงนะครับด้วยล้อเลื่อนขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 16 เซนติเมตรครับทำให้คุณสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก และช่วยให้คุณเหนื่อยน้อยที่สุดครับ นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับช่องปล่อยลมระบายความร้อน ที่ถูกออกแบบมาให้อยู่ด้านบนตัวเครื่องครับเพื่อการระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ เครื่องดูดฝุ่นฮิตาชิมาพร้อมระบบบายพาสเมื่อเราดูดฝุ่นไปนานๆนะครับแผ่นกรองจะมีฝุ่นอุดตันอยู่ทำให้อากาศไม่สามารถระบายออกมาได้ตัวบายพาสจะทำงานเพื่อเปิดช่องให้อากาศสามารถถ่ายเทออกมาได้ ช่วยให้มอเตอร์ไม่ร้อน และยังเป็นการแจ้งเตือนผู้ใช้นะครับว่าถึงเวลาที่ต้องทำความสะอาดแผ่นกรองและกล่องเก็บฝุ่นแล้วนะครับ ปกติแล้วนะครับเครื่องดูดฝุ่นที่มีกล่องเก็บฝุ่นเขาจะติดกล่องเอาไว้ด้านนอกเลยครับแต่สำหรับเครื่องดูดฝุ่นฮิตาชิแล้วนะครับเขามีฝาครอบตรงนี้ให้คุณได้เปิดก่อนที่หยิบกล่องเก็บฝุ่นออกไปทิ้งและเมื่อทิ้งเสร็จแล้วเอาเก็บที่เดิมอย่าลืมปิดครอบให้เรียบร้อยนะครับ ข้อดีของฝาครอบนะครับป้องกันกล่องเก็บฝุ่นเสียหายและยังป้องกันตัวเครื่องตกหล่นเสียหายในกรณีที่เราเผลอจับที่ด้ามจับกล่องเก็บฝุ่นเพื่อเคลื่อนย้ายซื้อทั้งทีให้ใช้งานได้นานๆเลยครับ ด้วยมอเตอร์พลังไซโคลนสร้างแรงดูดทรงพลังที่สามารถทำความสะอาดได้อย่างมีประสิทธิภาพดูดฝุ่นได้เกลี้ยงสะอาดหมดจดแถมมีประสิทธิภาพสูงที่สามารถแยกฝุ่นออกจากอากาศบีบอัดฝุ่นได้เป็นก้อนทำให้เวลาที่คุณเทฝุ่นออกจากกล่องเก็บฝุ่นสามารถเทได้ง่ายฝุ่นไม่ฟุ้งกระจายจนคุณต้องมาดูดฝุ่นใหม่อีกรอบครับมาพร้อมระบบกรองฝุ่น 7 ขั้นตอนและยังมีแผ่นกรองเฮป้าแผ่นกรองประสิทธิภาพสูงโดยปกตินะครับแผ่นกรองเฮป้าจะถูกใช้ในเครื่องฟอกอากาศเพื่อดักจับฝุ่นครับรวมถึงนะครับยังมีนาโนไทเทเนียมที่จะมาช่วยกำจัดแบคทีเรียและกลิ่นไม่พึงประสงค์ด้วยครับ เครื่องดูดฝุ่นฮิตาชิ Cyclonic Series ทั้ง 2 รุ่น ได้รับการรับรองจากสถาบันโรคภูมิแพ้แห่งประเทศอังกฤษ หรือ Allergy UK ว่าเป็นเครื่องดูดฝุ่นประสิทธิภาพดีเยี่ยมในการลดสารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ครับ เครื่องดูดฝุ่นฮิตาชิทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับกล่องเก็บฝุ่นไซโคลนที่สามารถจุฝุ่นได้มากถึง 2 ลิตรครับและสามารถบีบอัดฝุ่นในกล่องเก็บฝุ่นให้เกาะตัวกันแน่นเป็นก้อนครับเมื่อฝุ่นเป็นก้อนนะครับเวลาที่เราทิ้งฝุ่นก็จะหล่นเป็นก้อนแบบนี้เลยครับทำให้ฝุ่นไม่ฟุ้งกระจายไปทั่วห้องอย่างแน่นอนครับ และพอใช้งานไปสักพักนะครับบ้านสะอาดแล้วแต่เครื่องดูดฝุ่นจะกลายเป็นแหล่งสะสมฝุ่นซะเองครับเพื่อความสะอาดที่แท้จริงฮิตาชิจะไม่ปล่อยให้คุณสะสมฝุ่นเอาไว้ในกล่องเก็บฝุ่นครับเพราะว่าเขาออกแบบมาให้กล่องเก็บฝุ่นสามารถถอดออกมาล้างน้ำได้ทุกชิ้นรวมถึงแผ่นกรองต่างๆด้วยครับรับรองว่าแผ่นกรองยังมีสภาพคงทนไม่เปื่อยยุ่ยแม้จะล้างน้ำหลายรอบก็ตามครับ ท่อดูดของทั้งสองรุ่นนะครับผลิตจากเหล็กชุบผิวด้วยโครเมียมครับให้คุณสามารถปรับยืดและหดเพื่อปรับระดับความยาวได้เพียงให้คุณนะครับเลื่อนด้ามจับนะครับเพื่อปลดล็อกจากนั้นนะครับสามารถปรับยืดหดได้ตามต้องการและปล่อยมือออกเพื่อล็อกให้แน่นแค่นี้เองครับ นอกจากนี้นะครับด้ามจับของรุ่น CV-SE230V หรือว่ารุ่นสีส้มนะครับยังถูกออกแบบมานะครับให้จับได้ถนัดมือมีด้ามจับที่สะดวกต่อการใช้งานครับ เครื่องดูดฝุ่นฮิตาชิ Cyclonic Series ทั้ง 2 รุ่นนะครับมาพร้อมหัวดูดที่หลากหลายเรียกได้ว่าฮิตาชิจัดเต็มเรื่องหัวดูดเสริมของรุ่นนี้อย่างจริงจังครับเพื่อให้คุณสามารถทำความสะอาดได้ในทุกพื้นผิวนะครับและทำความสะอาดได้ในทุกมุมบ้านอีกด้วยนะครับ เริ่มที่รุ่นสีส้มครับอย่างรุ่น CV-SE230V มาพร้อมหัวดูดหลักคือหัวดูด Dry Mop Head ดูดพร้อมถูในขั้นตอนเดียวซึ่งหัวดูดนี้นะครับเป็นหัวดูดเฉพาะในเครื่องดูดฝุ่นฮิตาชิเท่านั้นด้วยนะครับ ซึ่งลักษณะเด่นพิเศษนะครับก็คือช่องฝุ่นเข้าที่กว้างมากครับสามารถดูดเส้นผมของสาวๆนะครับเข้าไปในกล่องเก็บฝุ่นได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องไปพันกันที่หัวดูดนะครับรวมถึงนะครับยังมีขนแปรงพิเศษที่หัวดูดตรงนี้นะครับขนแปรงนุ่มๆอันนี้นะครับจะสามารถช่วยคุณทำความสะอาดพื้นได้สะอาดหมดจดเลยครับ ความพิเศษของหัวดูด Dry Mop Head ดูดพร้อมถูในขั้นตอนเดียวก็คือตรงขนแปรงนุ่มๆตรงนี้ครับเมื่อเวลาที่เราดูดฝุ่นเข้าไปในช่องดูดฝุ่นแล้วนะครับหัวดูดจะพาขนแปรงนุ่มๆอันนี้เช็ดพื้นตามซึ่งช่วยบ้านของคุณสะอาดมากยิ่งขึ้นครับ สามารถทำความสะอาดหมึกบนกระดานไว้บอร์ดได้เลยนะครับต้องบอกว่าหมึกที่อยู่บนกระดานไว้บอร์ดจะมีความแน่นนะครับยิ่งกว่าฝุ่นทั้งหลายที่อยู่บนพื้นซะอีกครับแต่ Dry Mop Head สามารถจัดการได้อย่างหมดจดโดยเฉพาะพื้นแข็งประเภทต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องลามิเนตปาเก้ครับ หัวดูดถัดมาคือหัวดูดขนพรมที่สามารถดูดฝุ่นออกจากพรมได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับในขณะที่หัวดูดหลักของรุ่นสีแดงนะครับหรือว่ารุ่น CV-SE22V นะครับเป็นหัวดูดขนพรมที่คุณปรับได้2ระดับครับซึ่งคุณสามารถปรับระดับของขนแปรงที่หัวดูดตรงนี้ได้แบบนี้นะครับ ถ้าคุณนะครับปรับระดับให้ขนแปรงโผล่ออกมาแบบนี้นะครับจะเหมาะสำหรับในการดูดบนพื้นแข็งครับ แต่ถ้าคุณนะครับเก็บขนแปรงเข้าไปแบบนี้นะครับจะเหมาะสำหรับการดูดบนพื้นพรมครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาเครื่องดูดฝุ่นที่สามารถดูดฝุ่นบนที่นอนได้นะครับต้องบอกว่าเครื่องดูดฝุ่นฮิตาชิไซโคลซีรีส์ทั้ง 2 รุ่นนะครับมาพร้อมกับหัวดูดกำจัดฝุ่นบนที่นอน ซึ่งฮิตาชินะครับดีไซน์หัวดูดอันนี้ให้มีแกนหมุนตีฝุ่น 3 แถว ซึ่งสามารถตีฝุ่นออกจากเตียงทำให้เราสามารถดูดฝุ่นบนที่นอนได้อย่างหมดจดเลยล่ะครับ หัวดูดขนแปรงแบบปรับระดับได้นะครับสามารถถอดแยกออกมาได้เป็น 2 ชิ้นนะครับหรือว่าจะมารวมร่างกันนะครับเพื่อดูดฝุ่นตามที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นดูดฝุ่นบนที่สูงครับดูดฝุ่นบนตู้เสื้อผ้าผ้าม่านโซฟาหรือว่าเบาะต่างๆก็ได้ครับ นอกจากนี้นะครับเครื่องดูดฝุ่นฮิตาชิไซโคลนซีรีส์รุ่น SE ยังมาพร้อมกับหัวดูดตามซอกสำหรับซอกซอนไปดูดฝุ่นตามซอกหลืบต่างๆไม่ว่าจะเป็นซอกโซฟาหรือว่าซอกเตียงครับ ยังไม่หมดนะครับยังมีหัวดูดขนแปรงที่สามารถดูดฝุ่นได้ในหลากหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นร่องหรือว่าซอกต่างๆซึ่งสามารถดูดฝุ่นได้อย่างสะอาดดีเยี่ยมเลยครับ หัวดูดทุกชิ้นของเครื่องดูดฝุ่นฮิตาชิรุ่น SE สามารถถอดออกมาล้างน้ำทำความสะอาดได้นะครับเพราะว่าเราตระหนักดีว่าถ้าหัวดูดไม่สะอาดมากพอดูดฝุ่นยังไงบ้านก็ไม่สะอาดครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องดูดฝุ่นที่มีพลังดูดสูงนะครับมาพร้อมกับหัวดูดที่หลากหลายตอบโจทย์ทุกการดูดฝุ่นในทุกพื้นที่แบบว่าเครื่องเดียวจบครบทุกกระบวนการต้องบอกว่าเครื่องดูดฝุ่นฮิตาชิ Cyclonic Series หรือว่ารุ่น SE ตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนครับ
Hitachi, inspire the next.